เมื่อมีครอบครัวหนึ่ง พวกเขาได้ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์ท่ามกลางสายหมอกที่มีประวัติน่าขนลุกและความลับอันมืดมิดที่ซ่อนอยู่ และปริศนาที่ต้องตามหาคำตอบ ทั้งความหลอนและหักมุมที่คุณพลาดไม่ได้ สวัสดีครับ juicystudio สปอยหนังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Others ก่อนรับชมขอคนละ1ไลค์1 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ juicystudio และเหล่าทีมงานกันด้วยนะครับ เรื่องราวจะหลอนและหักมุมชวนขนลุกแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลย เรื่องเปิดมาที่เจอร์ซีย์หมู่เกาะชาแนลในปี 1945 ณ คฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสายหมอกอันหนาทึบ เกรซหญิงสาวผมทองเจ้าของคฤหาสน์เธอได้ประกาศตามหาแม่บ้าน เนื่องจากก่อนหน้านี้แม่บ้านกลุ่มเดิมได้หายตัวไป แม้แต่เงินค่าจ้างพวกเธอก็ไม่เอา และในวันนี้เธอก็พบว่าที่หน้าประตูของเธอได้มีคนบางกลุ่มเข้ามาสมัครงาน เธอจึงได้เชิญพวกเขาเข้ามาในบ้าน และพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้แนะนำตัวเองให้กับเธอได้รู้จัก ซึ่งคนแรกมีชื่อว่าเอ็ดมัน ตาแก่ที่ชอบทำสวน คนที่สองมีชื่อว่าลิเดีย ผู้ช่วยแม่บ้านที่เป็นใบ้ ส่วนคนสุดท้ายมีชื่อว่าเบอร์ธามิลหัวหน้าแม่บ้าน ด้วยความสงสัยที่เกรซยังเห็นว่าลิเดียยังคงเป็นเด็ก เธอจึงได้ถามลิเดียว่ารีดผ้าทำครัวเป็นหรือเปล่า ป้ามิวก็บอกว่าเธอทำได้ทุกอย่าง เห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้ เธออายุมากกว่าที่คิด ต่อมาเกรซก็ได้พาทุกคนเดินชมห้องต่างๆภายในบ้าน เธอบอกข้อห้ามบางอย่างที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม เกรซก็บอกว่าที่นี่ห้ามเปิดประตูใหม่ ถ้าประตูเก่าไม่ได้ปิดซะก่อน และทุกครั้งก็ต้องล็อกประตูเอาไว้ นั่นจึงทำให้ต้องมีกุญแจถึง 15 ดอกสำหรับประตู 50 บาน ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะอยู่ส่วนไหนของบ้าน และอีกอย่างบ้านหลังนี้ไม่ชอบความวุ่นวาย เกรซจึงย้ำกับป้ามิวว่าอย่าให้ใครเข้ามาเล่นเปียโนเด็ดขาด เพราะเธอชอบความสงบ ไม่อย่างนั้นเธอจะเป็นไมเกรน และถ้าสังเกตดูดีๆ ที่นี่จะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเลย ก็เนื่องจากระหว่างสงคราม พวกเยอรมันได้ตัดไฟเมื่อ 5 ปีก่อน พอพูดจบเกรซก็ได้พาทุกคนไปพบกับลูกของเธอ แต่ก่อนที่จะไปเกรซก็ได้ขอให้ทุกคนนั้นช่วยปิดม่านห้ามไม่แสงเล็ดลอดเข้ามาเด็ดขาด เนื่องจากเด็กๆ ไม่สามารถโดนแสงที่จ้าได้ ผิวหนังของพวกเขาจะพุพอง มีเพียงตะเกียงไฟที่จะคอยส่องแสงสว่างให้กับพวกเราเท่านั้น และเมื่อได้เจอหน้ากัน เกรซก็ได้แนะนำลูกๆให้กับป้ามิวได้รู้จัก ซึ่งคนแรกเธอมีชื่อว่าแอน ส่วนคนที่สองมีชื่อว่านิโคลัส ต่อมาในขณะที่เด็กๆกำลังทานข้าว อยู่ๆป้ามิวก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ที่แอนพูดถึงสาเหตุที่แม่บ้านคนก่อนได้หนีออกไป คือในวันนั้นแม่ของเธอเกิดอาการคลั่งคล้ายกับคนเป็นบ้า แต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไร เกรซก็ได้เรียกให้ป้ามิวนั้นออกไปหา เนื่องจากเธอพบว่ามีไปรษณีย์ได้เข้ามารับจดหมาย ที่เธอนั้นได้ประกาศตามหาแม่บ้าน แล้วพวกป้ามิวรู้เรื่องได้ยังไง ป้ามิวก็ยิ้มแห้งๆ พร้อมกับยอมรับว่าพวกเธอนั้นสุ่มมา เพราะคิดว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ต้องรับแม่บ้านเพิ่มอย่างแน่นอน และป้ามิวยังเผยอีกว่าเมื่อหลายปีก่อนพวกเธอก็ทำงานอยู่ที่นี่ แต่พวกเธอก็ได้ลาออกไปโดยเหตุผลอะไรบางอย่าง ทางด้านเกรซเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร เธออนุญาตให้ทำงานต่อได้ แต่ขอเพียงแค่ว่าอย่าให้แสงมาทำลายลูกของเธอก็เป็นพอ ต่อมาเกรซก็ได้พาเด็กๆไปอ่านหนังสืออยู่ที่ห้อง เธอสอนให้ลูกเคารพและศรัทธาพระเยซู และส่วนมากเด็กๆก็ไม่กล้าที่จะเถียงถึงแม้จะรู้ว่ามันถูกหรือผิดก็ตามเกรซจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งถ้าใครไม่ฟังเธอคนคนนั้นก็จะโดนลงโทษและแน่นอนด้วยความที่แอนนั้นเป็นเด็กดื้อเธอชอบแกล้งน้องอยู่เป็นประจำเกรซจึงสั่งให้ทั้งคู่นั้นแยกกันอยู่คนละห้องแต่ไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังมาจากห้องใดห้องหนึ่งเธอจึงคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของนิโคลัสเพราะเขานั้นชอบกลัวผีแต่พอเธอนั้นเข้าไปเธอกลับเห็นว่าเขากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ตามปกติเธอจึงรีบไปหาแอนและเธอก็ต้องงงเมื่อเธอเห็นว่าแอนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เช่นกันเธอจึงได้ถามลูกว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่าแอนก็ตอบตามความจริงว่าเธอได้ยินมันคือเสียงเด็กผู้ชายร้องไห้เขามีชื่อว่าวิกเตอร์เขาอยู่ในห้องนี้มานานแล้วและเขาก็ชอบมารบกวนเธอเวลาอ่านหนังสือและเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของพวกเขาอีกด้วยเกรซที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็หาว่าแอนพูดเพ้อเจ้อเรื่อยไปแต่แอนก็ยืนยันว่าเธอคุยกับวิกเตอร์จริงๆและตอนนี้วิกเตอร์ก็ได้ออกไปจากห้องนี้แล้วด้วยความโมโหเกรซจึงต่อว่าลูกแต่ในขณะนั้นเธอก็เห็นว่าประตูมันเปิดอยู่ซึ่งเธอจำได้ว่าตอนที่เข้ามาเธอปิดมันเองกับมือพอถึงตอนดึกแอนก็ได้ปลุกให้นิโคลัสนั้นตื่นและเขาก็เห็นว่าผ้าม่านตรงหน้าต่างนั้นมันถูกเปิดออกนิโคลัสจึงได้ถามว่าเธอเปิดมันทำไมแต่แอนก็บอกว่าไม่ใช่เธอวิกเตอร์ต่างหากที่เป็นคนทำนิโคลัสก็ไม่เชื่อเขาคิดว่ากำลังถูกแกล้งเพราะแอนรู้ดีว่าเขาเป็นคนกลัวผีแอนจึงบอกให้วิกเตอร์นั้นไปจับแก้มของนิโคลัสเพื่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าวิกเตอร์ได้อยู่ที่นี่จริงๆและจู่ๆก็มีมือผู้ชายได้เอื้อมไปจับที่แก้มของนิโคลัสจริงๆนั่นจึงทำให้เขาร้องไห้ลั่นจนทั่วบ้านพอแม่เข้ามาในห้องแอนก็ถูกสั่งลงโทษในข้อหาทำให้น้องกลัวเธอจึงให้แอนนั้นไปอ่านไบเบิลเพื่อขอให้พระแม่มารียกโทษให้แต่แอนก็บอกนะครับว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดวิกเตอร์จับแก้มนิโคลัสก็จริงแต่มันเป็นการพิสูจน์ว่าที่นี่มีคนอื่นอยู่กับพวกเราพอเกรซได้ยินแบบนั้นเธอก็คิดว่าแอนยังไม่สำนึกผิดเธอจึงสั่งลงโทษเป็นเวลา3วันนั่นจึงทำให้แอนต้องไปอ่านไบเบิลจนตัวหนังสือขึ้นสมองและในขณะที่เกรซอยู่กับป้ามิวอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของล้มอย่างแรงเธอจึงวานให้ป้ามิวนั้นช่วยไปบอกลิเดียว่าให้ทำความสะอาดเบาๆหน่อยป้ามิวก็รีบไปจัดการทันทีแต่ปรากฏว่าเสียงนี้มันยังอยู่เหมือนเดิมด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเธอจึงได้ไปต่อว่าลิเดียด้วยตนเองแต่อยู่ๆเธอก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเธอเห็นว่าป้ามิวกับลิเดียได้ยืนอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเสียงที่ได้ยินมันคืออะไรกันแน่พอเกรซเดินขึ้นไปดูเธอก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์อะไรแปลกๆเธอพบว่าในห้องเก็บของมันมีเสียงเด็กกับผู้หญิงกำลังคุยกันและเธอก็ได้เห็นว่าตรงประตูนั้นมีใครบางคนนั้นกำลังวิ่งออกไปเธอจึงได้ไปถามกับแอนว่าเมื่อกี้นี้มีใครได้วิ่งออกมาหรือเปล่าทีแรกแอนก็ไม่กล้าตอบเพราะเธอกลัวว่าถ้าพูดออกไปแม่จะหาว่าเธอนั้นโกหกแต่แม่ก็เซ้าซี้จนเธอนั้นต้องยอมบอกว่าที่นี่มีคนอื่นอยู่ด้วยจริงๆทางด้านป้ามิวก็พยายามเตือนให้เกรซนั้นใจเย็นๆเธอบอกว่าบางทีอาจจะเป็นเสียงไม้ลั่นก็ได้เนื่องจากตัวบ้านถูกสร้างมานานแล้วแต่เกรซก็ไม่สนเธอยืนยันว่าได้ยินเสียงคนพูดจริงๆและในตอนนั้นแอนก็ได้เอารูปวาดมาให้กับแม่ดูและเธอก็บอกว่ามันเป็นรูปครอบครัวของวิกเตอร์ และตัวเลขที่กำกับอยู่ก็คือจำนวนครั้งที่เธอได้พบกับพวกเขาเกรซที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้สั่งให้ทุกคนนั้นรีบออกไปตามหาพวกนั้นให้เจอเธอเอาลูกไปซ่อนแล้วเปิดผ้าม่านออกให้หมดและสุดท้ายก็พบว่าในบ้านนั้นไม่มีใครเลยต่อมาเกรซก็ได้เปิดเข้าไปในห้องเก็บของอีกครั้งแต่เธอก็บังเอิญไปเจอกับรูปถ่ายที่เจ้าของเดิมได้ทิ้งเอาไว้เธอจึงถามกับป้ามิวว่ารูปพวกนี้นั้นมันคืออะไรกันทำไมพวกเขาดูเหมือนว่ากำลังนอนหลับป้ามิวก็บอกนะครับว่านี่ไม่ใช่การนอนหลับพวกเขาทั้งหมดได้ตายไปแล้วพอถึงตอนค่ำเกรซกับป้ามิวก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกันเธอจึงได้รู้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านคนเดิมที่ป้ามิวนั้นทำงานด้วยเขาได้ย้ายออกไปเพราะช่วงเวลานั้นได้เกิดโรคระบาดฆ่าทุกคนในเกาะจนเกือบหมดและกลางดึกคืนเดียวกันเกรซก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากห้องดนตรีเธอจึงเดินเข้าไปฟังไกลๆปรากฏว่าได้ยินเสียงเปียโนที่ถูกเล่นโดยใครบางคนแต่พอเธอนั้นเปิดประตูเข้าไปในนั้นมีแต่ความว่างเปล่าเธอจึงรีบล็อกเปียโนและกลับออกมาข้างนอกทันทีแต่ในตอนนั้นเธอก็ดันพบว่าประตูมันเหมือนจะมีแรงต้านทานแปลกๆและจู่ๆประตูบานนั้นก็ตีเข้ามาที่หน้าผากของเธอจนเธอนั้นล้มหงายท้องไปเลยพอเธอลุกขึ้นมาได้เธอก็ยิ่งแปลกใจไปมากกว่าเดิมเพราะเธอเห็นว่าตรงเปียโนมันได้ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งพอถึงตอนเช้าเกรซก็จะเดินทางไปหาบาทหลวงเพื่อที่จะเชิญมาให้สวดมนต์ที่บ้านแต่ทว่าในตอนนั้นหมอกก็เริ่มลงหนาจัดป้ามิวจึงเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดการหลงทางแต่ถึงป้ามิวจะพูดยังไงเกรซก็ไม่สนใจเหมือนเดิมเธอเดินฝ่าอากาศที่หนาวเหน็บกับสายหมอกที่ขาวมัวไปหมดและอยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเธอพบว่ามีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาเธอตอนนั้นเธอก็อึ้งเพราะเธอไม่คิดว่าเขาจะกลับมาหาเธออีกแล้วและแน่นอนผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าชอสามีเก่าของเธอที่ไปรบอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาขาดการติดต่อมานานแล้วครึ่งปีจนเธอคิดว่าเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่และด้วยความดีใจเธอก็ลืมไปเลยว่าจะไปทำอะไรในตอนนั้นเธอได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับพาสามีมาพบกับลูกๆเด็กๆก็ต่างดีใจที่ได้เจอหน้าพ่ออีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นสติของชอจะยังไม่กลับคืนมาเขาเหม่อลอยและยิ้มแปลกๆพอถึงตอนเช้าเกรซก็ได้ให้แอนลองชุดรับศีลซึ่งแอนก็ชอบมากๆเธอจึงบอกกับแม่ว่าเธออยากจะขอใส่ต่อเกรซก็อนุญาตให้ใส่ต่อได้อีกชั่วคราวแต่อย่าหันไปที่พื้นเพราะว่าชุดมันสกปรกง่ายจากนั้นเกรซก็ได้กลับมาที่ห้องและเธอก็เห็นว่าชอยังนอนอยู่บนเตียงยังไม่ลุกไปไหนเธอจึงคิดว่าเขาอาจจะเหนื่อยเลยขอตัวออกมาเพื่อไม่อยากรบกวนการพักผ่อนของชอและพอเธอได้กลับมาหาแอนเธอก็ต้องโมโหมากเพราะเธอคิดว่ายายแก่เป็นคนเอาลูกของเธอไปแต่ที่ไหนได้สิ่งที่เห็นมันก็คือภาพหลอนเหตุการณ์นี้ทำให้แอนนั้นตกใจมากๆเธอคิดว่าแม่จะฆ่าเธอและเมื่อเกรซนั้นกลับมาที่ห้องชอก็บอกเหตุผลที่เขานั้นกลับมาว่าเขาจะบอกลาเธอเพื่อไปเป็นทหารอีกครั้งฉากนี้ชอเสียสติเขายังคิดว่าเขาอยู่ในสนามรบเกรซจึงพยายามปลอบใจเขาว่าสงครามมันจบแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกันอย่างดูดดื่มแต่พอเกรซนั้นตื่นขึ้นมาเธอก็ได้พบว่าชอนั้นหายตัวไปแล้วซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามที่บอกไว้ว่าเขาจะกลับไปรบอีกครั้ง ในขณะเดียวกันเสียงร้องของเด็กๆก็ดันลั่นจนทั่วห้องพอเกรซนั้นวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าทุกห้องในคฤหาสน์นั้นมันไม่มีผ้าม่านอยู่เลยเกรซจึงได้หาที่มาบังแดดและเธอก็เรียกทุกคนนั้นมาพบเธอและก็ถามว่านี่มันฝีมือของใครแล้วผ้าม่านทั้งหมดนั้นอยู่ที่ไหนป้ามิวก็บอกไม่รู้และพวกเธอก็ไม่ได้เป็นคนทำแต่ดูเหมือนว่าเกรซจะไม่เชื่อเธอขอกุญแจคืนแล้วไล่พวกป้ามิวออกไปจากบ้านเมื่อถึงตอนค่ำแอนก็ทราบข่าวว่าพ่อของเธอนั้นได้หายตัวไปเธอจึงวางแผนจะออกไปตามหาพ่อโดยเธอนั้นบอกกับน้องว่าให้รออยู่ในห้องอย่าไปไหนเด็ดขาดพอพูดจบเธอก็ปีนท่อเหล็กลงไปข้างล่างทางด้านนิโคลาที่ไม่กล้าอยู่คนเดียวเธอจึงอ้างว่าอยากจะไปตามหาพ่อเหมือนกันนั่นจึงทำให้ทั้งสองนั้นได้เดินลัดป่าออกไปจากบ้านและในขณะนั้นเกรซก็ยุ่งกับการหาผ้าม่านไม่หยุดเธอค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่หายังไงก็หาไม่เจอและจู่ๆบังเอิญเธอก็ไปเจอกับรูปถ่ายซึ่งรูปอันนั้นได้ถ่ายเอาไว้เมื่อปี 1891 หรือประมาณ 54 ปีที่แล้วพอเกรซได้เปิดดูสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอนั้นอึ้งมากๆเพราะคนในรูปก็คือเอสมันลิเดียและป้ามิวที่ถูกถ่ายเอาไว้ในวันที่ตายและตอนนี้ทางด้านแอนก็ได้พบกับหลุมฝังศพที่อยู่ในบริเวณคฤหาสน์ซึ่งเธอก็เห็นนะครับว่าตรงป้ายมันมีชื่อว่าเบอร์ธามิวนั่นจึงทำให้เธอรู้ว่าพวกป้ามิวได้ตายไปแล้วเธอจึงไม่รอช้าพาน้องวิ่งกลับมาที่บ้านทันทีทางด้านเกรซที่กำลังจะออกไปตามหาลูกโชคดีที่เธอนั้นได้พบกันและเกรซก็ยิงสกัดเอาไว้เพื่อไม่ให้พวกป้ามิวนั้นเดินเข้ามาแต่อย่างที่ว่าแหละครับพื้นมันไม่สามารถฆ่าผีได้พอเกรซเข้าไปในบ้านเธอก็บอกให้ลูกๆเข้าไปหาที่หลบซ่อนแต่ในตอนนั้นเธอก็ได้บอกกับป้ามิวว่าอย่ามารังควานกันเลยผีก็อยู่ส่วนผีแต่ป้ามิวก็บอกนะครับว่าพวกเธอไม่ได้มารังควานพวกเธออยากให้คนกับผีได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันให้ได้และสมมุติว่าถ้าพวกเธอนั้นออกไปคุณคิดว่าพวกนั้นจะยอมออกไปด้วยหรอพูดยังไม่ทันขาดคำเสียงร้องของเด็กๆก็ได้ดังขึ้นเกรซจึงได้วิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่าในห้องนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่พวกเขาได้ถามกับแอนว่ามีอะไรจะบอกพวกเขาไหมนิโคลัสก็บอกกับพี่ว่าห้ามบอกพวกเขานะแต่แอนกลับคิดว่าถ้าเธอบอกบางอย่างกับพวกเขาไปพวกเขาอาจจะไม่ยอมปล่อยเธอก็เป็นได้เธอจึงเดินไปกระซิบที่หูของยายแก่ซึ่งน่าจะเป็นหมอผีแล้วพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าคนในบ้านนั้นมีชะตากรรมอย่างไรเกที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่เชื่อว่าพวกเธอนั้นได้ตายไปแล้วเธอได้เข้าไปหยิบกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ากระดาษพวกนั้นมันได้ลอยขึ้นต่อหน้าต่อตาของทุกคนภรรยาของเจ้าของบ้านเธอก็เชื่อสนิทใจว่าที่นี่มีผีอยู่จริงๆใช่แล้วครับสิ่งที่เราได้เห็นมาตลอดมันคือโลกของวิญญาณเกรซกับลูกๆได้ตายไปแล้วในอดีตเธอเครียดจนเสียสติเธอเอาหมอนปิดหน้าลูกๆแล้วก็ฆ่าตัวตายอยู่ในบ้านพอเธอได้รู้ความจริงป้ามิวก็ปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งป้ามิวก็บอกว่าตอนที่พวกเธอตายลิเดียก็เป็นแบบนี้เธอไม่รู้ว่าตัวเองนั้นตายตั้งแต่ตอนไหน และพวกเธอก็ถูกโรคระบาดฆ่าตาย และป้ามิวก็บอกอีกนะครับ ว่าถึงผู้บุกรุกกลุ่มนี้จะยอมออกไป แต่กลุ่มใหม่ก็จะเข้ามาเหมือนเดิม บางครั้งก็สัมผัสได้ แต่บางครั้งก็สัมผัสไม่ได้ พวกเราต้องทำตัวให้ชิน พอพูดจบป้ามิวก็ขอตัวไปชงชามาให้ดื่ม ทางด้านเกรซกับลูกๆ ก็เข้าใจทุกอย่าง พวกเธอก็บอกว่าจะไม่ยอมไปไหน เพราะที่นี่ก็คือบ้านของพวกเรา และก่อนที่หนังจะจบ เจ้าของบ้านก็ได้พาครอบครัว ย้ายออกไปพร้อมติดป้ายประกาศตามหาเจ้าของใหม่ในทันที และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ และนี่คือ The Others ดูเต็มได้ที่เว็บไซต์ดูหนังใหม่.com และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ Juicy Studio สวัสดีครับ